โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามารีวิวครับกับหุ่นรบจากชินคันเซ็นเฮงเคโรโบชินคาเลียน Z นั่นเองครับผมหรือพูดกันง่ายๆก็คือชินคาเลียนภาคที่ 2 นั่นเองครับโดยในวันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าหุ่นรบจากชินคาเลียนนะครับพอขึ้นภาค Z แล้วเนี่ยลูกเล่นต่างๆ ดีไซน์ต่างๆ หรือความสามารถต่างๆครับก็มีการอัปเกรดขึ้นจากของเก่าอย่างมหาศาลเลยนะโดยที่ในวันนี้ครับสิ่งที่เราจะดูกันเลยคือชินคาเลียน Z e5 hayabusa นะครับผมหุ่นพระเอกภาคที่ 2 นั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฮายาบุสะเนี่ยครับในร่างนี้นะจะต่างกับตัวเก่ายังไงมีลูกเล่นอะไรสามารถทำได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มทำการรีวิวเลยครับผมโอเคก่อนอื่นเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนของกล่องครับ นี่เลยครับชินคันเซ็นเฮงเคโรโบชินคาเลียน Z นะครับผมภาคที่ 2 นั่นเองครับโดยหุ่นที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับมีชื่อว่า e5 yamanote นะครับผมคือวันนี้เกิดจากการรวมร่างของชินคาเลียน Z e5 แล้วก็ zailiner ยามาโนะเตะครับก่อให้เกิดเป็นหุ่นรบร่างที่ 2 นั่นเองนะครับผมโดยลูกเล่นของภาคนี้ครับหลักๆเลยเนี่ยจะต่างกับภาคที่แล้วครับภาคที่แล้วนะครับการ cross กันไตคือการที่เหมือนกับสลับหัวกับร่างกันเนอะแต่ว่าภาคนี้ครับคือการทำ Z กันไตครับ Z กันไตคือการที่หุ่นรบแต่ละตัวครับสามารถมีการเปลี่ยนแขนเปลี่ยนขาได้ตามใจชอบนะครับนั่นแปลว่าการ customize ต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยโดยนี่ร่างนี้นะครับก็คือร่างที่ e5 ครับทำการ Z กันไตกับ zailiner ยามาโนะเตะนั่นเองครับผมหุ่นตัวนี้ครับถูกขับโดยอาราตะชินที่เป็นพระเอกภาคที่ 2 นั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคข้างๆกล่องก็จะบอกไปนะครับว่าตัวหุ่นเป็นยังไงประกอบได้ยังไงได้บ้างนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเรามาดูเฉพาะในส่วนของตัว e5 กันก่อนนะครับก็คือในของส่วนฝั่งนี้นั่นเองครับผมกับ e5 hayabusa ในร่างของชินคาเลียน Z นะครับผมต้องบอกเลยครับว่า detail ต่างๆตามตัวครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดียอดเยี่ยมมากรวมถึงเรื่องของจุดขยับแล้วก็เรื่องของลูกเล่นการแปลงร่างครับก็ดีขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับ ของข้างในครับผมถ้านับแค่2ตัว e5 นะให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับคือรถไฟ3ขบวนซึ่งเหมือนเดิมทุกอย่างครับขบวนหน้าเป็นส่วนหัวขบวนกลางเก็บอาวุธแล้วก็ขบวนท้ายเป็นขานะครับซึ่งลูกเล่นการขยับอะไรต่างๆครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการแปลงร่างกันเลยแล้วกันครับเชนจิชินคาเลียนเขตที่นี้ครับวิธีการแปลงร่างจะต่างจากของเดิมอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับอย่างแรกครับส่วนล้อตรงนี้นะครับที่หลายๆคนบ่นว่าทำไมติดเข้าไปล้อเนี่ยเหมือนกับหุ่นมันไม่สวยเนอะรอบนี้ครับล้อสามารถถอดได้แล้วนะครับทั้งสองฝั่งเลยเป็นในรูปแบบนี้ครับ นั่นแปลว่าในการแปลงร่างครั้งนี้ครับล้อจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแปลงร่างแล้วนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าหุ่นเนี่ยแปลงออกมาปุ๊บมีล้อติดอยู่ตามตัวนะครับต้องบอกเพราะว่าถอดออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับและส่วนนี้ก็เก็บไปนะครับส่วน part ตรงกลางตรงนี้ครับเราก็ทำการ ดึงออกมาแล้วก็ดึงอาวุธใหม่คือ Aegis Calibur ออกมาครับเป็นดาบคู่นั่นเองนะครับผมแบบนี้นะครับทีนี้เรามาเริ่มทำการเปลี่ยนร่างทีละส่วนก่อนเอาจากส่วนขาก่อนละกันนะครับต้องบอกเลยว่าวิธีการแปลงร่างครับต่างจากชินคาเลียนเดิมแทบจะโดยสิ้นเชิงเลยนะอย่างแรกสุดครับทำการเปิดขาตรงนี้ออกมาก่อนนะครับชึบชึบแบบนี้เนอะแล้วหลังจากนั้นครับเราทำการแงะส่วนข้างหน้าออกมาตรงนี้เห็นว่าส่วนนี้เนี่ยจะต่างแล้วนะครับจากนั้นครับทำการจับฝั่งนี้ไว้นะดึงขาออกมานะครับจะเห็นว่าขาตรงนี้ครับแยกออกเป็น2ข้างด้วยกันนะครับแล้วก็มีส่วน body ตรงกลางเนอะส่วนตรงกลางครับทำการพับ เอวขึ้นมาเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกางขาออกนิดนึงแบบนี้นะครับผมส่วนนี้เรียบร้อยถัดไป ส่วนขาถามว่าทำยังไงนะครับอย่างแรกสุดจับตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็กางออกมาชึบแบบนี้ ส่วนเท้าครับอันนี้คล้ายๆเดิมเนอะพับไปข้างหลังแล้วก็พับมาข้างหน้านะครับจากนั้นเราจะนำ part ที่เป็นส่วนหัวรถไฟตรงนี้มาใส่เข้าไปนะครับผมให้กลายเป็นแบบนี้เขาก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับที่อยู่ในการ์ตูนมากยิ่งขึ้นนะคือเหมือนกับที่ว่าเวลาส่วนหัวรถไฟเนี่ยจะทำการพับลงไปเวลาประกอบร่างเสร็จนะครับอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมพับขาออกมาแบบนี้ดันตรงนี้เปิดออกมาชึบ แล้วก็ติดเข้าไปตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนเลยคือเรื่องของสติกเกอร์นะครับอย่างส่วนเท้าเนี่ยมีสติกเกอร์แค่จุดเดียวคือจุดนี้เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่าเอามาประกอบเข้ากับในส่วนของตัวขาได้เลยชึบ แบบนี้นะครับซึ่งจอยตรงนี้ครับทุกตัวจะใช้เหมือนกันหมดนั่นแปลว่าผมสามารถนำขาตัวอื่นเนี่ยมาเสียบแทนขาของ e5 ก็ได้เช่นกันนะครับส่วนขาเสร็จเรียบร้อยวางลงไปนะครับถัดไปส่วนข้างบนนะครับดึงท่อนหลังออกมาเลยครับปึ๊บ แบบนี้นะอ่ะ ส่วนนี้จะคล้ายกับที่เป็นตอนที่เป็น e5 Mark II นะครับก็คือส่วนแขนเนี่ยมันติดอยู่กันแบบนี้เนอะแล้วก็ทำการดึงออกมานะครับแล้วก็ทำการยกออกมาแบบนี้จากนั้นเลื่อนตรงนี้ไปข้างหลังชึบแล้วก็พับไหล่ขึ้นนะครับแบบนี้เห็นไหมไหล่เนี่ยจะสามารถชูขึ้นได้ในรูปแบบนี้แล้วก็ถัดไปครับอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะครับดันพับแล้วก็ดันไหล่ขึ้นจากนั้นส่วน body นะครับส่วน body เนี่ยก่อนอื่นเลยทำการเปิดหน้าออกแล้วก็วางลงไปแบบนี้นะครับให้มันล็อกแล้วก็ยกหัวขึ้นมานะครับอันนี้เราจำเป็นที่ว่าจะต้องยกหัวก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ยกหัวเนี่ยตรงนี้จะไม่สามารถเปิดได้คือส่วนที่เป็นจอยเชื่อมเอวเนอะแล้วก็พับลงมาแบบนี้ครับจากนั้นถัดไป ส่วน body นะครับใส่ประกบเข้าไปเลยชึบแบบนี้แล้วก็ส่วนแขนครับใส่เข้าไปหนึ่งข้าง ใส่เข้าไปสองข้างนะครับแล้วก็นำอาวุธ Aegis Caliber มาใส่ที่มือทั้งสองฝั่ง แบบนี้นะครับผม แล้วก็พับส่วนเขาขึ้นมาชึบเท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับกับชินคาเลียน Z E5 Hayabusa นะครับผมร่างอัปเกรดของ e5 Hayabusa จากชินคาเลียนปกตินั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยดูผิวเผินนะครับอาจจะบอกว่าเหมือนกับ e5 ปกติทุกอย่างเลยแต่ถ้าเราเกิดสังเกตดู detail ดีนะเห็นว่าแต่ละอย่างตามตัวครับเช่นส่วน body ตรงนี้หรือส่วนเอวตรงนี้ส่วนหัวครับจะต่างกับ e5 ตัวเดิมแบบโดยสิ้นเชิงเลยครับเรียกได้ว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างเป็นคนละตัวกันเลยรวมถึงตัวนี้นะครับไม่ใช่การย้อมแมวจากของเก่าแต่อย่างใดสินค้าชิ้นนี้ครับคือการที่ทำชินคาเลียนใหม่หมดทั้งตัวเลยนะครับทั้งส่วนหัวส่วน body ส่วนแขนส่วนขาคือของใหม่หมดเลยจะเห็นจากที่ว่าดูตามตัวนี้ครับจะมีจุดขยับต่างๆที่ถูกเพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนครับรวมถึงตัว detail ของตัวหุ่นเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างจะดีขึ้นมากด้วยเลยนะครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่อัปเกรดขึ้นมาจริงๆจากของเดิมนะครับกับชินคาเลียน Z ตัวนี้นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้น เรามาดูจุดขยับที่ผมชอบมากๆกันดีกว่านะครับอย่างแรกส่วนหัวครับ อันนี้หมุนได้เต็มที่แล้วหมุนขึ้นลงได้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัวเก่าเนี่ยทำไม่ได้แบบนี้นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะจุดนี้นะ ส่วนแขนครับแน่นอนสามารถหมุนขึ้นลงได้เต็มที่ แต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้นครับ เราสามารถขยับปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับ สามารถขยับตรงที่เป็นส่วนไหล่ตรงนี้ได้แล้วนะ รวมถึงสามารถขยับข้อศอกได้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มือครับหมุนได้แล้ว รวมถึงอาวุธตรงนี้ครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยโทมี่มีการปรับขนาดความยาวที่จับอาวุธขึ้นทำให้ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวอาวุธจะหลุดมือแล้วนะครับ สามารถถือได้อย่างเต็มที่เลยในรูปแบบนี้นะ รวมถึง detail มือครับ ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันในรูปแบบนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนเอวหมุนได้นะครับ นั่นแปลว่าทำท่าเหมือนกับกำลังหันข้างฟันอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ทีนี้ส่วนขานะครับ ส่วนขาในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยขยับได้แค่เท้าขาแบบนี้เนะกับส่วนเท้า แต่ในเวอร์ชันนี้ครับ เราสามารถขยับขาชินคาเลียนได้อย่างเต็มที่แล้วครับ เพราะฉะนั้น action ที่เป็นแบบท่าวิ่งท่าพุ่งเข้าไปฟันแต่ละอย่างครับชินคาเลียน Z สามารถ action ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่านี่คือการพัฒนาของเล่นอย่างแท้จริงครับ จากเวอร์ชั่นแรกสุดนะครับเวอร์ชันแรกสุดเลยที่ไม่สามารถขยับได้สักจุดขยับได้แค่แขนอย่างเดียว มาเป็นเวอร์ชันที่2เวอร์ชันอนิเมะเนอะที่สามารถขยับแขนได้เพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถขยับเข่าได้นะครับ มาในเวอร์ชั่นที่3ครับไม่ใช่เราไม่นับMark II แล้วกันเพราะ Mark II มันถือว่าเป็นเหมือนกับของใหม่ในลายเดียวกันพอเป็นเวอร์ชันนี้นะครับต้องบอกครับว่าเข่าสามารถขยับได้แล้วขาสามารถขยับได้แล้วครับ นั่นแปลว่าจุดขยับต่างๆของตัวหุ่นครับเราสามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างมหาศาลเลย รวมถึงเราก็สามารถเพิ่มฉากแอคชั่นต่างๆให้กับตัวหุ่นได้เช่น เราสามารถทำท่าคุกเข่าให้กับตัวหุ่นได้ในรูปแบบนี้ครับซึ่ง แน่นอนว่าร่างเดิมเนี่ยไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับแต่ว่าถึงมาบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่ 3 ก็จะพูดแบบนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่าจริงๆมีของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เข้าไทยเป็น e5 นี่แหละ แต่ผมนับว่าเป็น e5 รุ่น 1.5 แล้วกัน คือเป็น e5 ที่ท่อนบนเหมือนเดิมทุกอย่างครับ แต่ว่าส่วนขาเนี่ยสามารถขยับตรงนี้เพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ว่ารุ่นนั้นผมจำได้ว่าไม่ได้เข้าไทยนะครับ เข้าไทยคือข้ามมาเป็นร่างชินคาเลียน Z ตัวนี้เลยนั่นเองครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าจากการที่สติกเกอร์น้อยลง detail เยอะขึ้น detail ดีขึ้นจุดขยับดีขึ้นครับทำให้ e5 hayabusa ตัวนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าดีกว่าของเดิมมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขึ้นเยอะเลยครับกับ e5 ตัวนี้ครับรวมถึงว่าอย่าลืมไปนะครับว่าในกล่องนี้เนี่ยไม่ได้มีลูกเล่นแค่ในการแปลงร่างอย่างเดียว เรายังสามารถประกอบร่างกับชินคาเลียนคันอื่นได้ หรือสามารถประกอบร่างกับ zailiner คันอื่นก็ได้เช่นกันนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคทีนี้ ผมโมมานานมากเลยเดี๋ยวเพราะงั้นถัดไปเราพูดถึงเรื่องของความสามารถของ e5 yamanote เอ้ย e5 hayabusa จากภาคชินคาเลียน Z กันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยครับชินคาเลียน Z นะครับคือหุ่นที่ถูกพัฒนามาจากชินคาเลียนธรรมดานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหุ่นตัวนี้เก่งกว่า Mark II หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเก่งกว่า Mark น่าจะเก่งกว่าร่างธรรมดาไม่มากเท่าไหร่นะครับไม่ได้เก่งเท่า Mark II แหละ ซึ่งหุ่นตัวนี้ครับความสามารถเลยคือ จากการที่ชินคาเลียนปกติครับจะเน้นของการ ลิงก์กันไตคือการสลับซ้ายล่างกันเนอะระบบภาคนี้คือ Z กันไตนะครับก็คือการที่เปลี่ยนแขนเปลี่ยนขาหุ่นอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละทำให้หุ่นครับมีอาวุธเพิ่มมากขึ้นมีความสามารถต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่น สมมุติผมเปลี่ยนส่วนขาเนี่ยเป็นส่วนขาของหุ่นที่บินได้ e5 ผมก็สามารถบินบนอากาศได้ หรือเปลี่ยนแขนครับกับแขนของ E6 ก็สามารถใช้อาวุธเป็นปืนได้ในรูปแบบนี้ครับต่อครับว่าการประกอบร่างต่างๆเนี่ยมีเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยรวมถึงหุ่นครับก็แข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะครับเป็นในรูปแบบนี้เนอะโดยแน่นครับอาวุธก็พร้อมกับอาวุธใหม่ครับคือ Aegis Calibur ครับเป็นดาบสั้น 2 เล่มตรงนี้นั่นเองครับผมซึ่งสามารถตัดผ่าอีกฝ่ายครับได้อย่างง่ายดายเลยในรูปแบบนี้ครับรวมถึงสำคัญเลยคือ หุ่นตัวนี้นะครับดีไซน์ต่างๆก็ถูกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลโดยเฉพาะตรงส่วนหัวที่ต่างขึ้นไปโดยชัดเจนนะครับเป็นในรูปแบบนี้เอง ทีนี้เรื่องของท่าไม้ตายนะครับ e5 Hayabusa ครับร่างนี้นะครับมีท่าไม้ตายอยู่หนึ่งท่าครับคือ Aegis Calibur นะครับถามว่าท่านี้เป็นยังไงนะครับอันนี้จะได้ว่าในเรื่องเนี่ยใช้อยู่ประมาณ 3 ครั้งนะครับทำให้ใช้ได้น้อยมาก เพราะว่าตอนนี้ใช้ไปแล้ว 29 ตอนแปลว่าในเรื่องเนี่ยใช้อยู่แค่ประมาณ 1 ใน 10 เท่านั้นเองนะครับผมท่านี้ครับถ้าผมจำไม่ผิดคือจะทำการชูดาบขึ้นตรงนี้นะครับผมกางออกแล้วก็ทำการฟันดาบลงมา 2 ฝั่งครับเป็นรางพุ่งออกไปนะครับรางนี้ครับจะวิ่งเข้าไปแล้วทำการล็อกศัตรูไว้ไม่ให้ขยับได้ครับจากนั้น e5 ครับก็จะพุ่งเข้าไปหาศัตรูครับแล้วก็ทำการฟันปิดฉากครับเป็นท่า Aegis Calibur นะครับเอาดาบอันนี้ 2 อันครับฟันผ่าไปรูปตัว Z นั่นเองนะครับผมเป็นการปิดฉากศัตรูโดยสมบูรณ์นะครับผมกับท่าไม้ตายของ e5 Hayabusa ก็คือ Aegis Calibur นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเค ซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่า ถือว่าเป็นของเล่นที่พัฒนาขึ้นอย่างมหาศาลจริงครับกับชินคาเลียนนะครับผมมีการพัฒนาแต่เรื่องของข้อต่อเรื่องของจุดขยับเรื่องของดีไซน์เรื่องของวิธีการแปลงร่างครับให้มันดูเป็นอนิเมะมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยผมรีวิวของภาคแรกใช่ไหมผมรีวิวของที่เป็นเวอร์ชันมอดรอยของค่ายกุสมายแล้วก็เวอร์ชันปกติที่เป็นของค่ายทาคาระไปแล้ว ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยครับว่ามอดรอยดูดีกว่าเนื่องจากว่ามีจุดขยับต่างๆดีกว่าแค่ว่าเสียลูกเล่นการแปลงร่างไปใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาเป็นภาคนี้ครับอย่างแรกเลยจุดที่ผมรำคาญมากๆคือส่วนล้อตรงแขนตรงขาหายไปโดยสิ้นเชิง นั่นแปลว่าภาคนี้ครับหุ่นเนี่ยกลายเป็นหุ่นแล้วเนอะไม่ได้มีล้ออะไรมาติดพันนะครับผมถึงแม้หลังๆเนี่ยจะมีการปรับแก้อะไรเล็กน้อยแต่ว่ารุ่นนี้ผมแต่ว่าเป็นรุ่นที่มีการปรับแก้เรื่องล้อเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ จุดขยับนะครับผมเนี่ยติดใจอย่างหนึ่งมากเลยคือชินคาเลียนในตู้ผมตอนนี้ครับมันไม่สามารถตั้งท่าเท่ๆได้ไงคือส่วนใหญ่ก็เหมือนกับแค่ยืนเฉยๆแล้วก็ขยับแขนฟึบๆแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นภาคนี้แล้วครับต้องบอกเลยนะครับว่านะจุดขยับดีขนาดนี้เนี่ยผมสามารถนำไปตั้งคู่กับหุ่นต่างๆ ได้เลยโดยชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องของ detail ต่างๆ ตามตัวหุ่นครับมันจะเป็นส่วนหัวส่วนล่างส่วนตัวส่วนขาอะไรก็ตามครับมันดูดีขึ้นอย่างมหาศาลครับดูดีสมราคามากๆเลยนะครับผมรวมถึงเรื่องของจุดขยับด้วยที่ผมถือว่าชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ ลูกเล่นที่ถูกเพิ่มเข้ามาครับต้องบอกว่าตอนที่เป็นลิงก์กันไตเนี่ยจริงๆลิงก์กันไตนะครับมีมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกสุดแล้วแต่เวอร์ชันแรกสุดเนี่ยก็คือแค่สลับตัวกับขาเฉยๆแล้วพอเป็นเวอร์ชันอนิเมะเวอร์ชัน2นะครับก็จะมีการใส่หมวกเพิ่มเข้าไปกับมีการประกอบร่างอาวุธเนอะซึ่งผมตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันนี้แล้วครับต้องบอกว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบ Z กันไตมากๆนะครับเนื่องจากว่ามันคือการเปลี่ยนสเปคหุ่นไปเลยครับสมมุติ e5 ใช่ไหมครับผมรวมแล้วเข้ากับหุ่นโซนิกเอ้ยยา zailiner โซนิกครับก็กลายเป็นว่า e5 ผมเนี่ยสามารถบินบนฟ้าได้เลย หรือผมรวมร่างกับอาวุธอื่นๆก็มีพลังไปตามนั้น รวมถึงว่า แน่นอนครับการทำ Z กันไตเนี่ยเราสามารถทำได้ตั้งแต่แขนหนึ่งข้างแขนสองข้างขาหนึ่งข้างขาสองข้างหรือเปลี่ยนทั้งตัวเลยก็ได้เช่นกันนั่นแปลว่าการประกอบร่างครับยิ่งมีของเล่นเยอะเท่าไหร่ยิ่งมีอุปกรณ์เยอะเท่าไหร่แล้วก็เล่นยิ่งมันสนุกมากขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งบอกเลยว่านี่คือของเล่นที่ผมชอบมากๆจริงๆครับกับชินคาเลียน Z ตัวนี้นะครับผมโอเคครับนี่แหละครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับชินคาเลียน Z e5 hayabusa นะครับผมซึ่งนะครับว่าวันถัดไปวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมาดูกันต่อกับร่างอัปเกรดคือ e5 yamanote นะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย